สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Toys กูตั้งไว้
มึงอยากลองเป็นคนที่ดีขึ้นวะ
กูเป็นคนเฮียมาทั้งชีวิตละกูขอหน่อย กูจำได้ว่ามันตัวเองแม่งวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตายอะมาเลย
ไหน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 
ผมแค่อยากเป็นคนที่ดีขึ้น
มาสการ์ด
ขยันเช็คดีวะ
การ์ดเอ๊ะไปเป็นคนที่ดีขึ้น
คุยพวกสวะกูไปก่อนนะ ไอ้เหี้ยพวกโง่ พวกโง่กูไม่อยากอยู่พวกมึงแล้วไอ้เหี้ยควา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 ย
โอ้ยกันก่อน
โอ้โอ้สวัสดีครับคุณพี่
มือ
คุณปันครับ อ้าวพี่ปิ่นครับทำไมพี่หล่อจังเลย โอ้ยกูวิ่งแล้วโอ้ยนี่
โอ้ยโอ้ย
กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยทัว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 
ปิดเลย
ทัวทัว
มือเอาไปเลยคลิปไปฝึกตาย เอาไปรักษาตัวเอง
อ้าวไอ้เหี้ยมันบอก
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่กูวิ่งไวกูวิ่งไวเหี้ยกูวิ่งไว กูวิ่งไวกูวิ่งไวนี่นี่นี่กูวิ่งไว กูวิ่งไวกูวิ่งไวนี่นี่นี่กูได้ทุกคนโอ้ยเหี้ย กู
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ไอ้นี่
เอ้ยไปทางไหน
มันอัปเกรดตัวเองจนหัวใจวายตายเฮีย
A few moments later.
ไอ้เหี้ยมาละกูเข้ากับ สามสหายที่ จิบมัง
ทำอะไร
สามสมัยจิบมังไอ้เหี้ย สามสมัยจิบกูเลยนี่เลยสกามโตเรียวมะ
เอ้ยมึงไปโผล่ในคลิปอีการนอนดึกเนย
ใคร
สกามโตเรียวมา
เหรอ ใช่
แม่งเด่นชิบหายเลยมันกำลังพูดเปิดคลิปอยู่พี่แล้วพี่ก็แบบขึ้นเข้าเกม
เอากลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับเกม Space Marine 2 part ที่ 5 นะครับผม
เหี้ยคนดำถือดาบไป
สกามโตเรียวมะไง กูดีกอบกูเอกราชญี่ปุ่น ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยยี่กูออกไม่ได้เว้ย
นั่งลงดิ
กูออกไม่ได้เว้ย
โนเคลมมาแล้วโนเคลมมาโนเคลมมา
โอ้แมนโอ้แมน โอ้แมนโอ้แมน
ไปไปไปขึ้นรีบขึ้น
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ย
อีโก
กูมาละ โอ้โอ โอ้โอ
เราต้องปิด เรา
เราต้องปิด
ไม่เราต้องปิดประตูไม่ให้มันเปิดเว้ย แล้วเราก็จะ หนีมันได้
เจ๊ เจ๊โคตรเกรียน
เนี่ยเข้าได้ปะกีการ์เทีย2ได้ปะมีปะ
ไม่มี
ไม่มี โอ้ มันยังมาหาย
ตามมา
ปิดเข้าแล้ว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 ปิดมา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 
อันนี้มันเข้าไม่อันนี้มันเปิดไม่ได้ปะ
อยากรู้ว่าดูดิ
เปลี่ยนกูเป็นคนที่ดีกว่าเดิม
กูอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม
เข้าไปเลยใครอยากเป็นคนดีกว่าเดิม
มาดิ ได้โปรดพระเจ้า ผมขอเกิดใหม่ในฐานะคนงานทันทีเถอะ เออ กูมาไอ้เหี้ย เปิดประตูเปิดประตู ใครจะ
เปิดประตูดิมึงดูด้วย
เอาเหี้ยมันมาแล้วเปิดประตูเปิดประตู
โอ้ย
มึงจะดักจับมันเดียเหี้ย ไอ้สัตว์ แม่ง ไอ้ดักกู อะไรเหี้ยนั่นมันไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยแล้วกู <laughs> ที่ไหนมาเมื่อปัน เฮ้ย เอาดีเหี้ย เผื่อกูรอด อะไรวะเนี่ย ประตูนั้น ใช่ไหม
เปิดปิดห้องกันบ้างดิเดี๋ยวมีตัว แทงตูด
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
นี่เขมร
ของเขมรไอ้สัสของเขมรของเขมร
save save save
ต้องการสามต้องการเวลสาม
มึงจะใช้มึงจะเสกเลยเหรอ
เอาดิ
เลเวลสามวะ
เสกมาดิเอาดิเอาดิ อันนี้ดิ
ของเขมร
ขอ moment ฮ่าฮ่า
ของเขมร
อันนี้ปั้นไป
เนี่ยมาแล้ว
กูกล้า
ไหนดิจับของเขมร
อยากจับของเขมรมานาน แล้ว
เอ้า ไปไหนวะไปไหน เฮ้ยไปไหนวะกูไปด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไปด้วยกูไปด้วย
เอ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยห้องนอนฮุนเซนเนี่ย ห้องนอนฮุนเซน
ฮุนเซนนี่
ห้องนอนฮุนเซน
กลับมาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวออกมาดิ
ไม่เอ้ย
โอ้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  อ้าวไอ้เหี้ย
ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนอ่ะไม่ที่เดิมนี่เนี่ย
ที่นี่ที่ไหนที่ที่รักหรือเปล่า เฮ้ยเปิดประตูเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้คุณตำรวจโอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
เชี่ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
คุณตำรวจ
เฮ้ย คุณตำรวจ
อย่าทำรุนเจ้าผม
อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผม
คุณตำรวจอย่าทำผมจะยิง
อย่า
อย่ายิง
อย่าครับพี่ผมยอมแล้ว
ครับนายครับนาย
ท่านราชา
อ้าว
อ้าว
เอากลับมาแล้วเนี่ย
กลับมาแล้วนี่
เอานี่ไงกระโหลกยังอยู่นี่ มันบอกเรื่องราว
ของ
เรื่องของเขมรนี่
ของเขมรโหดจังวะ
ของเขมร
ไอ้เจ
เจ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  เจ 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 ไปแล้วเหี้ย ยังมามองไงเหี้ย
กูหลงตรงเนี้ยมันต้องลงว่าอย่างเงี้ย
แต่มันมีทางไอ้สอด คีย์การ์ดอยู่นะใช่ว่าปั่น
ถูกแล้วป่ะเมื่อกี้
ใช่พี่มีทางสอดคีย์การ์ดอยู่แต่ตรงไหนเนี่ย
เอ้า
เอ้าเฮ้ยถูกอ่ะเหี้ย